ตรงนี้บริเวณสะพานข้ามคลอง เทศบาลนะครับผม ก็คือหลังจากข้ามคลองนี้ไปแล้วก็จะเป็นอีกหมู่หนึ่งนะครับผม อีกเขตหนึ่งนะครับผม เขตเทศบาลก็จะสิ้นสุดแค่ตรงนี้ครับ น้ำท่วมนะครับผม ไม่กัดดิ ไม่กัดดิ ตรงนี้มีการใส่ท่อไว้นะครับผม ก็ถือว่าทำให้ถนนข้ามได้นะครับ น้ำขุ่นหมดเลยนะครับผม ต้นขี้เหล็ก เหลือแต่ตอลอยอยู่ เทศบาลนาสีทองนะครับผม อันนี้เป็นคลองรัตภูมินะ หรือว่าคลอง ผมจำไม่ได้ชื่อนะครับผม สวนยางนะครับผม น้ำ จุดหมายต่อไปนะผมก็ เป็น ประปานะผมเป็นประปา ของเทศบาลนาสีทองครับผมซึ่งผมก็ได้ใช้น้ำอยู่ตรงส่วนนั้นด้วยครับ ครับ แทงประปาสองแทงครับ ผมจะขับรถไปชมดู ครับน้ำเต็มไปหมดเลย เต็มคลองไปหมดเลย ตรงนี้เป็นจุด ให้ลอยกระทงนะครับผมตอนที่มีการจัดงาน ขณะนี้น้ำเต็มครับ คลองนี้เป็นคลองภูมิหรือเปล่าหรือคลองอะไรผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่ว่าผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่ว่า ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นที่ที่ ให้ลอยกระทงนะครับผมครับน้ำเต็มไปหมดเลย ครับก็ประมาณนี้นะผมสถานการณ์น้ำใน อำเภอในบ้านในเขตเทศบาล นาสีทองนะครับผมอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะครับผม ก็ขอบคุณครับทุกท่านที่ติดตามกัน สวัสดีครับ